กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมก็ได้มีการอัปเกรดปืนกระบอกใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วที่มาพร้อมกับ Battle Pass ในซีซั่นที่ 10 เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเราจะทำการรีวิวปืนกระบอกใหม่ล่าสุดกระบอกนี้กันว่าในเรื่องของการใช้งานของมันเนี่ยจะเป็นยังไงและควรใช้งานในรูปแบบไหนถึงจะดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มดูกันเลย โดยสำหรับเจ้าปืนกระบอกใหม่นี้ผมจะชื่อว่า Echo เป็นปืนตระกูลสาย shotgun ค่า status ของตัวปืนผม damage อยู่ที่ 93 อัตราการลั่นกระสุน 35 แม่นยำ 49 เคลื่อนที่ 73 ระยะยิง 36 การควบคุมอยู่ที่ 56 และสำหรับวิธีการปลดล็อกปืนกระบอกนี้ผมก็จะอยู่ใน Battle Pass ซีซั่นที่ 10 จะปลดล็อกให้กับตัวผู้เล่นที่เป็นสายฟรีผมก็คือเป็นเลเวล Battle Pass เลเวล 21 เมื่อเก็บเลเวลถึง 21 ปุ๊บเนี่ยปืนกระบอกนี้ก็จะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัตินะผม แต่ต้องย้ำว่าอยู่ใน Battle Pass ซีซั่นที่ 10 เท่านั้นนะผม ถ้าเกิดว่ามาหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอลุ้นตัวเกมทำกิจกรรมแจกนะ โดยรวมเนี่ยตัวปืนนะผมถือว่าเป็นปืนตระกูลสาย shotgun ที่เน้นในการยิงรัวแบบต่อเนื่องมีความใกล้เคียงกับตัวลูกซองอย่าง Striker เพราะฉะนั้นลองเปรียบเทียบค่า status ของปืนทั้งสองกระบอกนี้กันดีกว่านะ และเมื่อนำทั้งสองปืนนะผมมาเปรียบเทียบในเรื่องของค่า status กันระหว่างปืน Striker กับปืน Echo สังเกตว่าปืนลูกซองใหม่ Echo จะมี damage มากกว่า มีระยะการยิงมากกว่า และก็การควบคุมที่สูงกว่า แต่ทว่าจะน้อยกว่าในปืน Striker นิดนึงครับผมก็คือในเรื่องของความเร็วในการลั่นกระสุน แต่เทียบเรื่องความเร็วในการลั่นกระสุนน้อยกว่า 3 หน่วย แต่ได้ damage เพิ่มขึ้นเยอะกว่าระยะยิงที่สูงกว่า แล้วก็การควบคุมง่ายกว่าเนี่ยพี่ลิงก็มองว่าปืนลูกซองใหม่อย่างปืน Echo เนี่ยค่อนข้างน่าใช้งานมากกว่าตัว Striker นะในเรื่องของค่า status ที่มาเปรียบเทียบกัน ในกรณีที่นำทั้งสองปืนนะผมมาเปรียบเทียบกัน เริ่มอย่างแรกกับการยิงแบบว่าไม่ซูม scope อันนี้จะให้ความรู้สึกว่าทั้งสองกระบอกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่ผม แต่จะแตกต่างกันก็คือปืน Echo เนี่ยเวลายิงไม่ซูม scope เนี่ยปืนมันจะค่อนข้างดีดมากกว่า Striker ผมในส่วนนี้เนี่ย Striker จะยิงได้ง่ายกว่าหน่อย แล้วก็ในเรื่องของการทำ damage ผมปรากฏว่าตัวของ Echo เนี่ยกลับทำ damage ได้ดีกว่าตัว Striker นะถึงแม้ว่าจะแรงดีดมากกว่า แต่สามารถหวังผลในการทำ damage ได้มากกว่าตัว Striker ในการยิงแบบไม่ซูม และในกรณีที่ยิงแบบว่าซูม scope ผมอันนี้เป็นกรณีแบบพลิกกลับด้านเลยนะ ก็คือปืน Echo ผมเวลายิงแบบซูม scope เนี่ยมันจะนิ่งแล้วก็คุมง่ายกว่าปืน Striker ผมปืน Striker เนี่ยยิงแบบซูม scope ปุ๊บปืนจะค่อนข้างดีดขึ้นมากกว่า และที่สำคัญของผมก็คือในเรื่องของการยิงเนี่ยกระสุนของตัว Echo เนี่ยยิงแบบซูม scope มันจะเกาะกลุ่มได้ดีกว่าปืน Striker ก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยของตัว damage เนี่ยจากที่พี่ลิงทดสอบมาเนี่ยปืน Echo ผมที่เป็นปืนลูกซองรัวตัวใหม่เนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้ภายใน one shot วันนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ เพราะว่าในระยะ 5 เมตรถึง 10 เมตรเนี่ยปืนลูกซองรัวที่สามารถยิง one shot ตายได้เนี่ยคือศัตรูมาใกล้ๆเนี่ยมีหนาวแน่นอนนะ เพราะว่าตัว Striker เนี่ยยิงยังไงปรับยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่า one shot ได้นะ แต่สำหรับตัว Echo เนี่ยปืนแบบว่าดั้งเดิมเนี่ยก็สามารถฆ่า one shot ได้นั่นเองผมก็เป็นความแตกต่างระหว่าง2กระบอกนี้นะที่ค่อนข้าง OP มากๆเลยนะสำหรับปืนลูกซองรัว และสำหรับในการยิงในระยะ 10 เมตรผมความแตกต่างก็คือ Echo ผมมีโอกาสที่สามารถฆ่าศัตรูได้ใน one shot เมื่อทำการปรับแต่งตัวปืนไปผมแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ปรับแต่งตัวปืนเนี่ยก็มีโอกาสในการฆ่า one shot ได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องอาศัยดวงในการยิงด้วยเหมือนกันนะแต่ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ damage ของตัวปืนเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50-80 กว่าๆผมก็เรียกได้ว่าเป็น damage ของตัวปืนที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับในกรณีที่ยังไม่ปรับแต่งนะ แต่สตัว Striker ผมขนาดในระยะ 5 เมตรยังฆ่าไม่ได้เลยเนี่ยในระยะ 10 เมตรก็เหมือนเดิมว่า damage นี่แบบอย่างเบาเลยผมไม่เกิน 50 เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการหวังผลในการฆ่าในระยะ 10 เมตรของตัว Striker เนี่ยก็แทบจะหวังผลฆ่าไม่ได้เลยนะ และสิ่งที่แตกต่างต่อมาผมก็คือในเรื่องของการ reload animation ของตัวลูกกระสุนนะผมปืน Echo เนี่ยยิงเสร็จปุ๊บ reload ลูกกระสุนมันเพียงแค่เปลี่ยน magazine นะผมก็เสร็จแล้ว แต่สำหรับในกรณีที่เป็นตัว Striker ผมสังเกตว่าเวลายิงไปปุ๊บเนี่ยมันต้องทำการใส่กระสุนทีละ1นัดผมความเร็วในการ reload เนี่ยก็ค่อนข้างต่างกันแบบ 3-4 เท่าได้เลยนะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่า Echo เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่าในเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นผมในเรื่องของสรุปการทำงานผมของปืนลูกซองทั้งสองกระบอกที่อยู่ในประเภทเดียวกันระหว่างปืน Striker และปืน Echo เนี่ยพี่ลิงก็ต้องบอกเลยว่า Echo เนี่ยแทบจะกินขาดเกือบทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นยิงแบบซูม scope ไม่ซูม scope ระยะการทำ damage แล้วก็ damage ของตัวปืนนะผมค่อนข้างที่จะใช้งานดีกว่าแน่นอนในเรื่องของลูกซองปืนรัว และนี่ก็คือในส่วนของตัวบิวที่พี่ลิงแนะนำในเรื่องของการใช้งานปืนลูกซองใหม่ Echo ครับผมก็จะจัดได้ตามนี้เลยนะ ปากกระบอกปืนนะผมใส่เป็นตัว choke เพิ่มระยะ damage เพิ่มความหนาแน่นของการกระจายตัวของลูกกระสุนนะผมทำให้เราเนี่ยสามารถยิงเป็นเกาะกลุ่มได้ดีขึ้น ตามด้วยในส่วนของตัวพันท้ายผมที่เพิ่มค่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิง Laser เพิ่มความไวในการเล็งแล้วก็เพิ่มค่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิง magazine ใส่เป็นตัวเพิ่ม magazine สูงสุด 25 นัดครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถยิงแบบต่อเนื่องได้ดีขึ้น และชิ้นสุดท้ายผมกับตัวกริบหลังเพิ่มค่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิง โดยในการบิวของตัวลูกซองตัวนี้ผมจะเน้นในการซูมยิงเป็นหลักครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างหวังผลได้ดีกว่ายิงแบบว่าไม่ซูม scope นั่นเองนะ โดยสำหรับเจ้าบิวที่ลิงจัดให้ผมในระยะใกล้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็สามารถยิงแบบไม่ซูม scope ได้นะก็มีโอกาสฆ่าได้ใน one shot เหมือนกันนะผมแต่ถ้าเกิดระยะ 5 เมตร ยิงแบบคุม scope เนี่ยยิงซูมเนี่ยยังไงก็ confirm ว่าศัตรูเนี่ยตายแน่นอนภายใน one shot นั่นเอง ระยะต่อมาผมกับในระยะ 10 เมตร ถ้ายิงแบบว่าไม่คุม scope เนี่ยก็สังเกตว่ามันค่อนข้างหวังผลในการ kill ยากนะเพราะฉะนั้นถ้าจะยิงระยะ 10 เมตรเนี่ยก็แนะนำว่าเล็งยิงจะดีกว่าผมก็มีโอกาสในการฆ่า one shot ที่สูงเหมือนกันก็ confirm ว่าใช้กระสุน 2 นัดในการฆ่านะสรุปสำหรับการใช้งานของปืนลูกซองกระบอกนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นลูกซองที่เล่นสนุกนะเพราะว่าเวลาวิ่งไปเนี่ยเจอศัตรูระยะใกล้เผาขนเนี่ยปุ้งปุ้งนัดเดียวตายผมหรือถ้าไม่ตายเนี่ยก็ 2 นัดในระยะกลางนะ ค่อนข้างเป็นลูกซองที่เรียกว่าแรงจริงๆครับผมแรงจัดๆแถมยังปล่อยได้รัวกับตัว KRM แล้วก็ตัว BY15 ด้วย ในเรื่องของการใช้งานทำเรื่องความง่ายเนี่ยพี่ลิงก็มองว่ามันก็ยิงง่ายอยู่นะ แต่มันก็มีข้อจำกัดไงก็คือด้วย damage ที่แรงขนาดนี้มันก็มีเงื่อนไขว่าด่านที่เราจะเล่นนะผมมันควรจะเป็นด่านขนาดเล็ก หรือด่านที่ในระยะประชิดเป็นหลักครับผม ถ้าเกิดว่าไปเจอด่านในระยะกลางหรือว่าระยะไกลเยอะๆเนี่ยตัวปืนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเสียเปรียบปืนตระกูล AR หรือว่าลูกซองอื่นๆอย่างมากเลยนะโดยเฉพาะตัว BY15 กับตัว KRM ที่มันสามารถยิงระยะกลางกึ่งๆระยะไกลได้ดีกว่าผม แต่ถ้าเกิดพูดเรื่องระยะประชิด ความสามารถในการชักยิง burst เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้มากกว่า แล้วก็เล่นได้ง่ายกว่าเพราะยิงต่อเนื่องได้มากกว่า และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับหลายคนที่ลองเล่นแบบเล็งยิงแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าไอตัวกล้อง scope เนี่ย iron dot เริ่มต้นเนี่ยมันบังจอมากนะพี่ลิงก็แนะนำว่าเอาตัวพันท้ายออกก็ได้ผม แล้วก็ใส่ในส่วนตัวกล้องเล็งแทน เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถช่วยเล็งยิงได้ง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นความชอบถนัดของแต่ละคนด้วยนะ ก็ไม่ซีเรียสละกันนะในส่วนนี้นะ และสำหรับการใช้งานในส่วนของตัว perk กับผมสีแดงเนี่ยก็เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการวิ่ง 10%สีเขียวเนี่ยต้องกันเคาน์เตอร์ UAV ผม แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเป็นลดเสียงการเคลื่อนที่นะ ไปเพราะฉะนั้นผมแล้วก็ไปลุย gameplay ในการเล่นปืนกระบอกนี้กันดีกว่า ก็เหมือนเดิมว่าพยายามหาลายวิ่งให้ดีผม เนื่องด้วยมันเป็นลูกซองระยะประชิดนะ เพราะฉะนั้นลายวิ่งเนี่ยอย่าวิ่งระยะไกลผมวิ่งที่มันสามารถเจอศัตรูในการยิงระยะกลางจะดีที่สุดนะ แต่ปัญหาคือศัตรูอยู่ไหนหมดตึ้มตึ้มโอเคแตกไปหนึ่งครับ แหน่เรียบร้อย อุ้ยมาสองมาสองตาแตกไปดิสองเลยครับ <laughs> ด้วยลูกกระสุนที่เยอะนะ เราก็เลยสามารถจ่ายได้ง่ายๆ ผมโอ้โหบอกเลยว่าโผล่หน้ามาแบบโป๊ะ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 แตก <laughs> นี่ก็คือความแรงของปืนลูกซองกระบอกนี้ผมที่ค่อนข้างเป็นจุดเด่นมาก ระยะไกลก็ยิงได้นะครับผม แต่ว่าอาจจะต้องอัดกระสุนเพิ่มขึ้นมานิดนึง เป็นประมาณสัก3นัด4นัด แต่ตอนนี้เขาไปไหนกันหมดเนี่ย น่าจะวิ่งอ้อมหลังครับผมกำลังวิ่งตามหลังมาอยู่ประกบหลัง จังหวะนี้ปุ๊บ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 หนึ่งอีกคิวหนึ่งอีกคิวหนึ่งโอเค double kill สองสวยอยู่สวยอยู่จังหวะนี้ผมเรายังไม่ตายเลยนะ แล้วก็กระสุนยังใช้ไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดเจอระยะไกลเนี่ยก็เผ่นเลยผมฉีกมาทางที่มันเป็นระยะสั้นนะผมเราจะได้เปรียบกว่า ตึ๊ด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 เรียบร้อยครับระยะใกล้ เจ๊เอ๋นี่ครับผมดอกเดียวตายเหมือนกัน ฮัชเชอร์หลังกำแพงนี้ต้องมีไม่มีหนึ่งคนปล่อยไปก่อน หาทางวิ่งสั้นๆ สั้นๆ ก็ยิงหลังไปดีครับ หลังแตกไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ทางยาวต้องระวังตัวนิดนึงครับผมไม่รู้ว่าศัตรูจะโผล่มาด้านไหน ระยะไกลยิงไปดิระยะไกลก็ยิงได้ ระยะไกลก็ยิงได้เก็บ double kill ไปดิครับเนี่ยสังเกตว่าระยะไกลก็ยิงได้นะ แต่ต้องอัดกระสุนเพิ่มกว่าปกตินิดนึงครับผม แล้วศัตรูอยู่ข้างหลัง2ตัว วิ่งตามเพื่อนข้างหลังครับผมจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเพื่อน อยู่หลังรถแล้วอยู่หลังรถก็เสร็จไปสิครับ ไม่ได้มองหลังไม่ได้มองหลัง ปล่อยรถไปหนึ่งคันตรวจสอบทางข้างหน้า น่าจะต้องมีศัตรูหนึ่งคนแน่เลยทางด้านขวา ยิงไปจากระยะไกลก็เก็บได้เหมือนกันเฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย burst โหดอยู่นะผมอย่าดูถูกนะ เห็นว่ามันเป็นระยะใกล้ก็จริงแต่ระยะกลางก็ยิงได้นะและที่สำคัญนะผมข้อดีของการยิงลูกซองครับผมด้วยลูกปลายก็คือเวลาโดนลูกปลายเยอะๆเนี่ยศัตรูเนี่ยปืนจะกระตุกหนักมากเลยผมคือเขาจะยิงสวนกับเราค่อนข้างยากนะก็เป็นข้อดีของปืนลูกซองครับผมที่แบบยิงลูกปลายเยอะๆนะ แน่ๆแต่ไปไหนกันหมดเนี่ยโอเคข้างหลังตรงนี้แปลว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรากระโดดข้ามไปดูนะ วิ่งต่อเนื่องยังไม่หยุดยั้งครับผมข้างหน้าเอ๊ะเจอคนไหมไม่เจอคนเจอคนเพื่อนเดียวกันนี่หว่าตกใจเอ้าวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโดนขโมยปืนเฮ้ยแอบเก็บปืนเราไปเล่นอย่างนั้นด้วยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกข้างหน้าต้องมีเยอะแน่นอนรู้สึกได้ ยิงไปดิครับยิงไปดิครับเกิดใหม่มาก็ตายไปอีกรอบ <laughs> อุ้ยต้องซ้ำ มาสองมาสองก็ยิงไปดิเฮ้ยโหระยะกลางระยะไกลนี่สองนัดตายเนี่ยเฮ้ยยิงคนไหนดิยิงคนนี้ก่อนแล้วกันนะไหนๆก็วิ่งผ่านหน้ามาอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงโอเคก็ได้อยู่ ตอนแรกคิดว่ามันจะยิงไกลไม่ค่อยดีผมปรากฏว่าเฮ้ยยิงไกลใช้ได้โอเคอยู่เลยดีเลยถือว่าแจ่มอยู่ครับผมในการเล่นแบบปกตินะแต่เกิดว่าเล่นในการลงแรงเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างใช้งานลำบากนิดนึงครับผม แต่ก็อย่าลืมด้วยว่าด้วยข้อจำกัดของตัวปืนนะผมที่มันต้องปรับไปตามสถานการณ์ต่างๆของตัวสนามนะ ถ้าเกิดว่าเจอด่านที่แบบวิ่งไกลๆจัดๆ เนี่ยคือเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผมแต่เกิดว่าเจอด่านแคบๆเล็กๆที่มีระยะในการยิงหวังผลที่โอเคเนี่ยเราก็สามารถหวังผลยิงได้แบบสบายๆอยู่นะมาบวกต่อผมโดยเฉพาะด่านนี้แหละ <laughs> ยิ่งเล็กนี่บอกเลยว่าหาจุดแบบซุ่มยิงแบบโอ้สบายๆ แรงดีดตัวปืนก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางผมเนี่ยคือแบบถ้าเกิดว่าเล็งดีๆเนี่ยอัดกระสุนสักหน่อยครับผมสัก 2-3 เซตเนี่ยยังไงก็มีโอกาสศัตรูจะวิ่งผ่านหน้าแล้วก็ตายแถมยัง reload เร็วด้วยนะ นี่คือจุดแข็งมากเลยผม reload เร็วลูกกระสุนเยอะคือแบบมันเล่นง่ายด้วยนะ วิ่งผ่านหน้าตัวกระตุกดิตัวกระตุกดิตัวกระตุกดิยิงไปอีก2ไอ้แน่อยู่บนเขาอยู่บนเขาวิ่งมาก็แตกดิครับ วิ่งมาอีกหนึ่งเม็กหนึ่งก็แตกดิครับยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยวิ่งผ่านหน้าวิ่งผ่านหน้าลูกซองก็แตกดิครับ <laughs> มามีของก็กดใช้นิดนึงไหนๆก็ปล่อยของหน่อย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า
ยังไงเนี่ยเอ้ยวิ่งผ่านหน้ามาต้องตายไปดิครับ <laughs> วิ่งผ่านหลังวิ่งผ่านหลังก็ยิงทะลุกำแพงแตกเลยสิครับยังไงยังไงมาสองไม้มาสองไม้หรือมาหนึ่ง มีคนนึงมีคนนึงวิ่งมามีคนนึงวิ่งมาแตกหนึ่งเห็นแต่หัวเห็นแต่หัวยิงไม่ได้แต่ก็ยิงอัดกำแพง <laughs> อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีปัญหาก็คือเราอาจจะยิง burst ไม่ทันยกเว้นนอกจากเราต้องแม่นๆจริงนะ ถ้ายิงแม่นแบบโผล่ศัตรูโผล่มาแบบลายตัวเนี่ยเราก็สามารถยิงทันอยู่นะ เนี่ยพัก reload แป๊บนึงครับผมแล้วก็วิ่งบุกต่อเฮ้ยยังไงเนี่ยมายึดฐานเราได้ไงเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ อยากจะมีคนบุกเข้าฐานเราหรือเปล่าดูทรงแล้ว กระโดดหลบ ออกซ้ายออกขวาออกขวาหนึ่งวิ่งโยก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 สองเอาดิมาดิยิงหมดครับตัวละครหญิงด้วยกันยิงทิ้งหมดครับ <laughs> ต่างฝ่ายต่างยิงกันไม่โดนเมื่อกี้ <laughs> reload เริ่มเลือดก่อน เลือดมาแล้วระเบิดไฟมาแต่ก็มือจะวิ่งสไลด์เมื่อกี้วิ่งสไลด์ไม่ทันนิดเดียวนิดเดียววิ่งยับยับครับอีก2ตัวสุดท้ายเท่านั้นยังไงยังไง1ตัวสุดท้ายยังไงขอได้ไหม last shot อย่างสวยงาม ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืนลูกซองกระบอกใหม่ล่าสุดกับปืน echo บอกเลยว่าลูกซองนี้เล่นง่ายเล่นสนุกครับผมเพราะว่า damage มันจัดจ้านมากแถมยังดึงรัวแบบรัวๆจัดๆด้วยนั่นเองนะ และสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ลองใช้ปืนลูกซองกระบอกนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ลินกันได้นะที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผม Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ